ครับ อันนี้เป็น กล้าไม้ที่ผมเพาะเองครับ มีซื้อมาบ้าง เพาะบ้างนะครับ ซื้อเม็ดมาเพาะก็มีครับ อย่างเช่น คูนขาว ต้นกาลพฤกษ์ ต้นพฤกษ์ นะครับ แล้วก็มี อินทผลัมก็มีครับ อันนี้ต้น อันนี้ไผ่ สร้างไผ่ครับ อันนี้มีบุญนาคครับ ต้นหมาก แล้วก็มี บัวบกครับ ก็ตามนี้ อันนี้ต้นพฤกษ์นะ ผมเอามาลงดินไว้เล่นๆ มันมีต้นหม่อน อันนี้หม่อนยักษ์นะครับ ดำออด มีต้นนมควายด้วยครับ แล้วก็มีชงโค เนี่ยชงโคครับ ต้นใหญ่ดีมากเลยชงโค อันนี้สตอครับ อันนี้พฤกษ์เหมือนกัน อันนี้บอบับ บอบับผมลงไปหลายต้นแล้ว เหลือต้นเดียวตอนนี้ แล้วมีสะเดาเทียมก็มีครับ ครับ อันนี้ผักหวานป่าครับ อันนี้ก็ไผ่สร้างมน นี่ต้น อ่า อันนี้มะลิครับ อันนี้ก็พฤกษ์ อันนี้ต้นจิกครับ จิกน้ำ เก็บเม็ดมาจากปั๊มนะครับ อันนี้ก็มะลินะครับ เหลือจาก
อืมอืม
ที่ลงดินแล้ว มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองโตอีกนิด นี่บุญนาค บุญนาค ซื้อเม็ดมาเพาะ อันนี้มีไผ่ ไผ่เพาะเม็ดก็มีครับ แล้วก็มีอันนี้ต้นพฤกษ์ อันนี้ชัยพฤกษ์ครับ เพาะไว้ได้หลายต้น ห้าต้นได้ ดอกสีชมพูชมพูครับ ครับ